ดอกสวรรค์สวัสดีครับว่าซั่นว่า อันเบ้าผิดแม่นบ่โอ้เพิ่นพิมพ์ผิดเนาะค่ะเนาะไม่เป็นไรเนาะยายอ่านไปแล้ว อ่านไม่ถูกสู้ๆว่าซั่นลูกปิยะว่าขอบคุณครับลูกปิยะขอบคุณหลายๆเด้อ อันมื้ออื่นก็เงินเดือนออกแล้วเด้อลูกปิยะอย่าลืมหมูกระทะแม่เด้อ <laughs> ท่วงหมูกระทะแล้วเด้บัดนี้ผู้ใดเงินเดือนพี่ยู่ออกอัน เลี้ยงหมูกระทะแม่ด้วยเด้อเนาะค่ะเนาะบ่าว บ่าวเอ็มสบายดีเนาะค่ะบ่าวสวรรค์ก็สวัสดีบ่าวบ่าวเอ็มสบายดีเพิ่นทักทายกันเนาะ อันท่วงหมูกระทะเลยเด้อผู้ใดอันเงินเดือนพี่ยู่ออกมื้ออื่นแม่นบ่เห็นน้องกินบอกว่าเงินเดือนจะออกแล้วเงินเดือนจากพี่ยูเนาะคนที่โชคดีคนที่ คลิปปังๆเนาะค่ะเพิ่นก็ที่ได้รับค่าขนม อ่ายายจันนี่ก็ใกล้แล้วล่ะ <laughs> ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้ใกล้ใกล้จะครบ <laughs> สามสิบ น้องกินใกล้จะครบสามสิบเนาะ อันว่าแม่นใกล้ครบร้อยได้ใกล้จะครบสามสิบ เลิฟสามสิบเก้าเนาะค่ะโอ้มาอีกบ้านแล้วน้องกินจ้าขอบคุณมากๆค่ะ ตะกี้บอกว่าน้องกินบอกว่าจะไปแล้วใจหายหมด เห็นน้องกินบอกจะไปจากยายจันเนาะ ก็ใจหายใจคว่ำอยู่น้องกินกลับมาอีกทีน้องกินก็มาหลายบ้านเลย มาให้กำลังใจยาย อีกสิบนาทียายก็จะครบสองชั่วโมงแล้วน้องกินอยู่กับยายก่อนเด้อ เนาะค่ะใกล้แล้วใกล้แล้วขอบพระคุณกำลังใจ ขนาดโทรศัพท์ไม่ค่อยดีเนาะเน็ต เน็ตไม่ดีโทรศัพท์ไม่ดียังอยู่ได้ถึงสองชั่วโมงเนี่ยถูๆไถๆมาจนหอดสองชั่วโมงพี่น้องเอ้ย คักขนาดกำลังใจดีก็เลยสู้สู้กับโทรศัพท์ด้วยสู้กับใจตัวเองด้วย เอากำลังใจ เอฟ ซี มาแล้วก็เราก็เลยมีพลังบวกเนาะมีพลังบวกให้เฮาขยันขึ้น ขยันทำขยันไป ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเหมือนน้องกินบอกนั่นแหละ ยายก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุด ขอบคุณนะคะ หนูนาก็บอกว่าบ่าวสวรรค์สวัสดีครับนะคะลูกปิยะให้ดอกกุหลาบมาสองดอก ขอบคุณครับ ขอบคุณดอกกุหลาบสวยๆสีแดงๆ love สี่สิบน้องกิน มาส่งไลค์ส่ง love ให้อีกบ้านแล้วขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจดีๆพามาชมต้นข่อยนี่แหละ ต้นข่อยนะคะ ลูกข่อยไม่ใช่ลูกเจ้า <laughs> น้องกินคุณสาครกลัวเด้พามาชมพามาหาต้นข่อยทีไรคุณสาครนี่ก็จะขยาดแล้วคุณสาครบอกคุณสาครไปไหนแล้วเงียบเลย ไปแล้วเหรอไปไม่สั่งไม่ลาเลยเหรอคุณสาคร คุณสาครว่าข่อยไปแล้วสิ <laughs> พามาเบิ่งตะต้นคอยอยู่นี่ล่ะ ครบสี่สิบละว่าซั่นว่าน้องกินว่า <laughs> ครบสี่สิบละว่าซั่น อันปลาดุกนามาอีกบ้านแล้วปลาดุกนาว่าซั่น ปลาดุกนานี่ก็คือบ่าวเอ็มเนาะขอบคุณบ่าวเอ็มเด้อลูกเด้อ บ่าวเอ็มคนหล่อเนาะ คนหล่อหน้าตาดีเนาะค่ะ มาให้กำลังใจยายขอบคุณหัวใจกอดกอดจ้าเจ้าบ้านบวกหนึ่งครับขอบคุณครับลูกบ่าวเอ็ม ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้กันเนาะ ยายก็พยายามไปหาทุกบ้าน วันนั้นก็ไปเที่ยวบ้านบ่าวดาวเนาะไปบ้านบ่าวดาว ไปจนถึงนู่นแหละอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร เซโนไปถึงเซโนเลยเนาะ ขอบคุณกำลังใจนะครับขอบคุณสติ๊กเกอร์จ้า ปลาดุกนา เอฟ ซี บ่าวเอ็มหนึ่ง ขอบคุณปลาดุกนาขอบคุณ ขอบคุณอะไรนะหนูนาหนูนาปลาดุกนาแล้วก็อะไรอีก อะไรอีกนานานี่แหละ ปูนาบ่ปูนาบ่ ปูนาเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นของบ้านบ้านนานาเรานั่นแหละของบ่าวเอ็มเนาะ ยายก็จะจำได้หมดแล้วแหละเพราะว่าไปเจอไปเจอที่บ้านของ บ่าวดาววันนั้นน่ะ บ่าวเอ็มเอาไปเยอะเลยหลายบ้านเนาะ ก็ค่อยๆไปนะคะเป็นกำลังใจให้กันนั่นแหละเนาะ เราก็มาเติมกำลังใจให้กันและกันไป ขอบคุณทุกบ้านทุกกำลังใจที่มามอบให้ยายจันวันนี้ คุณสาครไปแล้วจริงๆเงียบเลย คุณสาครคงจะเหนื่อยแล้วล่ะพูดไปพูดมา <laughs> พูดไปพูดมาไม่มีคนคุยด้วยไปแล้วว่าสันว่าอันน้องกินไม่คุยด้วยคุณสาครก็ไปเลยแหละ